สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาผัดเส้นเล็กนะจ้า ผัดเส้นเล็กใส่ซอสหอยซิ่นเนี่ย ซอสหอยซิ่น ใส่หมู หมูหมัก แล้วก็ใส่ผักต่างๆ ผักที่เฮามีผักหยังในตู้เย็นก็เอามาผัดนะคะ แล้วก็มื้อนี้สิกินกับไข่ต้มนะจ๊ะ เดี๋ยวเฮาไปผัดกันเลยนะคะเนาะ ใส่น้ำมันลงไปนะจ๊ะ ใส่กระเทียมลง กระเทียมอย่าให้ไหม้นะจ๊ะไหม้ละขม เอาหมูลงเลยจ้ะ หมาน้อยมันอยู่ข้างๆ กลิ่นหอมหอม หอมค่ะ หอมกระเทียมหอมหมู หมูหมักเนี่ยจ้ะ หมูหมักค้างคืนไว้เด้อจ้ะ หมูสุกแล้วเดี๋ยวแอนสิเอาผักไว้ข้างนี้เลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวเอาเส้นลง ผัดกระทะบักใหญ่เลยมื้อนี้ ใส่น้ำนิดหน่อย ผัดให้เส้นมันสุกอะจ้ะ เพิ่มน้ำอีกจักหน่อยเนาะ ใส่ซอส เดี๋ยวจะซอสหอยซิน แซ่บแซ่บ กินกับก๋วยเตี๋ยวนี่แซ่บ ถ้านั่งเชื่อแอนปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวกับซอสอันเนี้ย แซ่บ ซอสขาวก็ใส่ไปนิดนึงบ่ต้องใส่หลายดอก ใส่แค่น้ำปลา มันดำแล้วแอนบ่ใส่ดอกซีอิ๊ว ซอสหอยซิ่นมันมีรสชาติหวานนะจ๊ะแอนสิบ่ใส่น้ำตาลเพิ่ม ใส่ผักเพิ่มสีสัน ผักมีผักหยังในตู้เย็นก็เอามาหั่นใส่โลดเด้อจ้ะบ่จำเป็นต้องคือแอนเสมอไปก็คือเฮ็ด มีหยังในตู้ก็ขนมาใส่ขนมาใส่ให้มันหมดโลด บ่ต้องไปซื้อเพิ่มสิได้บ่เปลืองเงิน มีหยังก็กินเนาะจ้ะเนาะ มีอะไรก็กินไป อยู่ง่ายๆสบายๆ จ้าเดี๋ยวผัดให้ผักสุกอีกจักหน่อยเดี๋ยวตักใส่จานเนาะจ้ะเนาะ โอเค เอาใส่บักนาว บอกเพิ่นใส่บักนาว ก่อน คนเพิ่นกินหยังบ่ค่อยคนแหม เอามาให้ก็กินเข้าปากเลยจั่งซี้บ่ค่อยคน เดี๋ยวสิหันมาหาโอเว่นกัน เบิ่งหน้าดู
ไอ้
<laughs> สวัสดีครับสันดอก
สวัสดีครับ
Good boy.
โอเค